มาอีกแล้วนะ กับการจัดอันดับมือถือในเรทราคานี้นะ ช่วงประมาณ 3,000 บาทไม่เกิน 3,000 มีรุ่นไหนน่าสนใจกันบ้าง โดยรุ่นแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Tecno Spark 40C นะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 2,999 บาทเท่านั้น ซึ่งจะได้แรมถึง8กิกเลยนะ แล้วก็รอมเนี่ย 128 กิกะไบต์คือค่อนข้างจะสูงมาก ๆ โดยเฉพาะแรม ส่วนความบางของรุ่นนี้นะครับให้มาอยู่ที่ 8.37 มิลลิเมตรส่วนกันน้ำกันฝุ่นนะครับรุ่นนี้ก็เป็น IP64 ด้วย ซึ่ง IP64 เนี่ยก็จะกันน้ำได้รอบทิศทางแหละน้ำฝนอะไรได้เนาะ และยังแข็งแรงด้วยนะครับรองรับการตกเนี่ย 1.5 เมตรเลย ส่วนเรื่องของหน้าจอรุ่นนี้เป็นจอแบบลื่นๆนะ 120 เฮิรตซ์ขนาดเนี่ยอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับชนิดจอเป็น IPS LCD ความละเอียดอยู่ที่ HD Plus เขาเขียนไว้เนาะ แล้วก็เรื่องของลำโพง รุ่นนี้มาพร้อมกับลำโพงคู่ด้วย ระบบเสียงเนี่ยเป็น DTS Sound นะครับ มาพร้อมกับกล้องหลังเนี่ย 13 ล้าน ส่วนกล้องหน้า 8 ล้านนะครับ ส่วน CPU เป็นตัวของ Helio G81 มาพร้อมกับ Android เนี่ย 15 เนาะ แล้วก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมแล้วก็ชาร์จเร็วอยู่ที่ 18 วัตต์นั่นเอง AI ต่างๆ เนี่ยรุ่นนี้ก็มีมาให้ได้เล่นเหมือนกัน รุ่นที่ 2 กับตัวของ Samsung Galaxy A07 นะ โดยรุ่นนี้มาพร้อมกับราคาอยู่ที่ 3,399 บาท เกินมานิดหน่อย จะได้แรม 4 ROM 128 นะครับ มาพร้อมกับความบางเนี่ย 7.6 มิลลิเมตรซึ่งค่อนข้างบางเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นเลย แล้วก็เบามาก 184 กรัมเท่านั้น กันน้ำกันฝุ่นเนี่ยรุ่นนี้ก็รองรับเป็นเวอร์ชัน IP54 นะครับ ก็คือกันน้ำกระเซ็นรอบด้าน กันน้ำฝนอะไรอย่างนี้เนาะ มาพร้อมกับหน้าจอที่เป็นจอแบบหยดน้ำนะ เสียดายว่ะนะฮะรุ่นอื่นเนี่ยมันจะเป็นเจาะรูกันหมดแล้ว แต่ว่ารุ่นนี้ก็เป็นแบบหยดน้ำนะ เป็น 90 เฮิรตซ์ขนาดเนี่ย 6.7 นิ้วนะครับ ซึ่งชนิดจอเนี่ยก็เป็น IPS LCD แล้วก็ความละเอียดให้มาอยู่ที่ HD พัทนั่นเอง ส่วนกล้องหลังรุ่นนี้จัดเต็มมาก กล้องหลัง 50 ล้าน กล้องหลังถือว่าชัดๆเลย แล้วก็กล้องหน้าอีก 8 ล้านนะ ส่วน Android รุ่นนี้เป็น Android 15 ซึ่ง Samsung เนี่ยจะรับประกันเลยว่าเขาจะอัปเดตให้ถึง 6 รุ่นด้วยกัน ส่วน CPU เป็นตัวของ Helio G99 นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ดีนะ แล้วก็แบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมแล้วก็ชาร์จเร็วอยู่ที่ 25 วัตต์นั่นเอง รุ่นที่ 3 เนี่ยก็จะเป็นตัวของ Infinix Smart 10 Plus มาพร้อมกับราคาเนี่ย 2,999 บาท ได้แรม 8 ROM 128 ถือว่า ROM แรมเยอะใช้ได้เลย มาพร้อมกับความบางเนี่ยเพียงแค่ 7.99 มิลลิเมตรนะ แล้วก็เบาเพียงแค่ 198 กรัม มาพร้อมกับกันน้ำกันฝุ่นเนี่ย IP64 ด้วยนะครับ กันน้ำฝนน้ำกระเซ็นรอบทิศทางนะ แล้วก็รวมถึงยังต้านทานการตกกระแทกเนี่ยสูงถึง 1.5 เมตรด้วยเหมือนกันชนิดจอรุ่นนี้เป็นจอ 120 เฮิรตซ์นะครับแบบลื่นๆเนาะขนาดอยู่ที่ 6.67 นิ้วชนิดจอเนี่ยเป็น IPS LCD ความละเอียดอยู่ที่ HD พัทมาพร้อมกับค่าความสว่างเนี่ย 700 nit นะ แบบ HBM และมาพร้อมกับลำโพงคู่เสียงสเตอริโอด้วยต่างหาก ซึ่งระบบเสียงนั้นก็เป็นแบบ DTS Sound ด้วยเหมือนกัน แล้วก็มาพร้อมกับความดังเนี่ยสูงถึง 300%กล้องหลังรุ่นนี้ให้มา 8 ล้านเนาะ แล้วก็กล้องหน้าก็อยู่ที่ 8 ล้าน มาพร้อมกับ CPU เนี่ยเป็น Unisoc T7250 Android 15 แบตเตอรี่ฮะให้มาอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมแล้วก็ชาร์จเร็วอยู่ที่ 18 วัตต์ Infinix AI ต่างๆ เนี่ยฉ่ำเหมือนกันเลย แล้วก็ดูรวมแล้วรุ่นนี้ผมว่าเด่นเรื่องของแรมกับรอมเหมือนกัน แล้วก็ได้เรื่องของหน้าจอเรื่องของลำโพงต่างๆเนาะ แบตเตอรี่ก็ใหญ่ ถ้าสนใจก็ตำได้ที่ตะกร้าตัวนี้นะ รุ่นที่ 4 กับตัวของ Oppo A6X นะ รุ่นนี้มาพร้อมกับราคาอยู่ที่ 2,999 บาท ได้แรม 4 ROM 64 แต่ถ้าจะเป็นรุ่น ROM 128 นะจะราคา 3,499 บาท ดีไซน์เป็นยังไงบ้างครับรุ่นนี้สวยไหมสวยนะ ได้แบบโดยมาพร้อมกับความบางเนี่ยเพียงแค่ 8.61มิลลิเมตรเนาะ แล้วก็ความเบาเพียงแค่ 210 กรัมเท่านั้น มาพร้อมกับเรื่องของกันน้ำกันฝุ่นเนี่ย IP64 ด้วย แล้วก็หน้าจอรุ่นนี้เป็นจอ 120 Hz นะครับนะฮะ ซึ่งขนาดหน้าจอเนี่ยก็ให้มาอยู่ที่ 6.75 นิ้วนะครับ แล้วก็ความละเอียดก็เป็น HD Plus เป็น IPS LCD แต่มาพร้อมกับค่าความสว่างที่สูงมาก 1,125 nit ดังนั้นถ้าคุณอยากได้มือถือที่แบบว่าจอสู้แดดหน่อยก็ต้องรุ่นนี้เลย แล้วก็มาพร้อมกับกล้องหลังเนี่ย 13 ล้าน กล้องหน้าก็อยู่ที่ 5 ล้านเนาะ ส่วน CPU เนี่ยตัวดีเลยนะ เป็นตัวของ Snapdragon 685 นะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่เนี่ย 6,500 มิลลิแอมสูงมากนะ แล้วก็ช้าเร็วเนี่ย 15 วัตต์นั่นเอง รุ่นสุดท้ายกับตัวของ Realme C71 โดยรุ่นนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับ RAM 4 แล้วก็ ROM 128 ในราคาเพียงแค่ 2,972 บาทเนาะ มาพร้อมกับความบางเนี่ยเพียงแค่ 7.8 มิลลิเมตรแล้วก็เบาเพียงแค่ 196 กรัมเท่านั้น ซึ่งรุ่นนี้ก็ยังทนทานด้วยนะครับ ป้องกันการตกกระแทกถึง 1.5 เมตรเนาะ จอเนี่ยเป็น 120 เฮิร์ตซ์นะครับ มาพร้อมกับขนาดอยู่ที่ 6.67 นิ้ว แล้วก็ความละเอียดเป็น HD พาชนิดจอเนี่ยเป็น IPS LCD มาพร้อมกับค่าความสว่างเนี่ยอยู่ที่ 725 nit นั่นเอง กล้องหลังจะใหญ่หน่อยเป็น 50 ล้าน แล้วก็กล้องหน้าอยู่ที่ 5 ล้านนั่นเอง ส่วน CPU เป็นตัวของ Unisoc T7250 นะ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 6,300 มิลลิแอมแล้วก็ช้าเร็วอยู่ที่ 45 วัตต์ และนี่นะครับก็คือ 5 รุ่นที่น่าสนใจในงบประมาณ 3,000 บาทล่าสุดนะ ถ้าสนใจรุ่นไหนก็ตามกันได้ตรงตะกร้าเลยนะครับ ขอบคุณครับผม ตี๋คับ